สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันนะผมวันนี้มีอัปเดตนะครับผมก็ เราจะพบกับกิจกรรมใหม่นะครับผมนี่ฮะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่ เราเคยเล่นกันมาแล้วเนาะนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เป็นพิเศษนะครับ ก็เหมือนเดิมนะเก็บแต้มกิจกรรมไปแลกของนะครับผมเอาชิ้นส่วนคูวังก้าแล้วก็ได้การ์ดมาใหม่นะครับ ก็ไปฟาร์มกันอีกแล้วนะครับผม ส่วนที่สองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ จาขอบทาวเวอร์ครับผมมีด่าน แปดสิบห้า มาแล้วครับ แต่ตอนนี้ระบบมันรวนฮะมันมันลูดลงแทนครับผมอันนี้ก็แปลกดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าผมจะกาชาได้อะไรครับมีกาชาตัวใหม่มาเหมือนกันนะครับผม นี่ครับแล้วเจอกันครับ ชนะแล้ว หลังจากผ่านไปสามวันนะครับผม ในที่สุดผมก็ชนะได้นะครับผม นอกจากเวลาที่ผ่านไปสามวันแล้วนะครับ เรายังมีกิจกรรมใหม่ๆมาให้เราดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า กิจกรรมที่เพิ่มเติมขึ้นมาคืออะไรครับผม อย่างแรกนะครับผม มันก็คือ มีอะไรใหม่ในเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองครับ อ่าผมก็ มีอะไรใหม่ในเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเรียบร้อยนะครับผม เพราะอันนี้ก็เคลียร์ได้แล้วนะครับผมค่อนข้างยากนะผมว่า นะครับ อ่าก็ใช้เวลาหลายวันอยู่ครับ ประมาณสามวันได้นะครับผม นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ท้าดวลบอสนะครับผมก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมานะครับ Rider Killer ครับผมเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ อย่างที่บอกนะฮะมีอะไรใหม่ในเลเวลแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะขึ้นทุกๆห้าเลเวลครับ ก็จะมีบอสในด่านท้าดวลขึ้นมาเพิ่มนะครับผมแล้วก็มีพวก stage เพิ่มนะครับ นี่คือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเลเวลต่างๆนะครับผม แล้วก็ในกิจกรรมรอบนี้ครับมันเป็นกิจกรรมรีเมคอีกรอบหนึ่งเนาะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับผมผมก็เลยขออนุญาต ข้ามแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมว่ามันดูธรรมดาไปอะ ไอ เขาเรียกอะไรนะ โอ้ย เขาโจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้โอกาสแรกให้ตายครับ เพราะว่าผมจะเอาเลือดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะงั้นไปตายไปดีกว่าเอาสามดาวครับ อีกเดียว โอเค ตายแล้ว เยี่ยมยอดครับผม ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆก็คือไม่ตายก็ทำคะแนนเลือดเต็มได้นะ แต่ว่า ตายมันก็การันตีง่ายกว่าดีครับผม สามดาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างดีที่เกมนี้ไม่ได้ใจร้ายขนาดว่าต้อง no continue เลยอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็จะยากไปเลยครับ ถ้า no continue เราต้องเอาสามดาวนี่ผมว่ายากมาก ต้องตั้งใจเล่นเลยล่ะ อันนี้คือเหมือนชิวๆได้ครับ อ่า อันนี้ก็ตัวใหม่อันนึงนะครับผมที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับผม ตามคอนเซปต์มีอะไรใหม่ใน เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ส่วนถัดไปนะครับผมที่เขามีเพิ่มขึ้นมาคือตรงนี้ครับผมนี่ฮะ ต่อสู้กับเพื่อนครับ เราสามารถสู้กับ battle กับเพื่อนได้แล้วนะครับผม แต่เราต้องสร้างห้องแล้วเราก็ แจก ไอ ดี นี้ให้กับเพื่อนนะครับผม ซึ่งมันจะถูกสร้างห้องใหม่ตลอดนะครับผม ผมว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราเล่นกับเพื่อนได้อย่างสนุกสนานเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับผม ในส่วนถัดไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของกาชาเนาะที่ผมยังไม่ได้กาชากันนะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะกาชาแต่ว่าอันนี้ก็มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ นี่ดันใหม่ครับผมโปรไฟล์ สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับผม แล้วจะสังเกตเห็นนะครับผมไอ้ของเนี่ยไม่ได้สำคัญหรอกสำคัญตรงนี้ครับ สมัยก่อนไม่ได้มีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกฮะทำให้เราอะ จำไม่ได้ว่าอะไรรับแล้วไม่รับแล้ว อันนี้ก็สะดวกขึ้นเยอะครับผม อ่า มาดูมีใครพร้อมจะเล่นกับเราบ้างครับ ในตอนนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีฮะ หัวไฟไม่ผมว่า co-op มันเริ่มเริ่มหาเล่นเพื่อเล่นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนั้น ก็ทำใจครับ อันนี้นะครับผมต่อไปครับผมที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือ เราจะมา กาชากันนะครับ ยังมีเหลือไหมมีเหลือด้วยฮะอันนี้ เกลือครับผม เราจะเอาเกลือเลิกเอาเลิกเอาใช้ด้วยการกินเกลือก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่เฟสที่แท้จริงแล้วครับ เปิดตัวซิกมารูปร่างที่สองนะครับผม เราจะกดยิงเป้าหมายเราคือไอริสนะครับผม ผมขอใช้แค่พันเม็ด นะ เพราะเป้าหมายของผมคือยังสะสมเพชรเหมือนเดิมนะครับ S ครับผม S มาแล้วครับ มาชิ้นเดียวด้วยฮะ ตัวสุดท้ายด้วย อย่างนี้คือตัวเก่าซ้ำแน่นอนครับ อ่า ปืนครับผม ซ้ำครับ เงาๆไปครับผม ก็ ร่วมเล่นแค่นี้แหละครับผม ผมว่าผมไม่อยากเปลืองอะไรมากก็ เอาเฮฮาเฮฮาแล้วกันนะครับผม ครับ ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับผมคงจะหาทางเล่น co-op และอัดวิดีโอมาให้ดูนะครับ เพราะว่า หายอ่ามีมาพอดี โอ้โชคดีนะครับ มานะถือว่าโชคดีนะครับผมมีคนมาเล่นพอดี ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีใครมาเล่นแล้วนะครับผมแล้วทุกท่านจะได้อดดูนะครับ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับฉะนั้นในส่วนของส่วนสำคัญของก็จะครบถ้วนพอดีนะผมทั้ง อ่ามีอะไรใหม่ในเลเวลร้อยยี่สิบนะครับแล้วกิจกรรมใหม่นะครับผมก็จะครบถ้วนนะครับผม ส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เป็นอ่า คูวังก้านะครับผมตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ มันแค่อ่าเล่นเหมือนเดิม มีความยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ แล้วก็ โอ้ด้านนี้อะไรเนี่ย แล้วก็อ่าเพิ่มในส่วนของ เขาเรียกว่า มีโอกาสได้การ์ดด้วยแล้วกันนะครับผมตอนแรกจะได้แต่ชิปไง นะครับอันได้การ์ดด้วยนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาตอนนี้ก็จะประมาณสองดาวสองดาวครับ แต่สำหรับคนที่เคยมาแล้วแบบผมเนี่ย แล้วไม่ได้เป็นแบบสายวิ่งแข่งกับเขาอะ มันก็จะอยู่ประมาณสามดาวเป็นสี่ดาวครับ แต่คนที่ สายวิ่งแข่งแบบ top ๆเนี่ยก็จะเอาเป็นสี่เป็นห้า พวกสายระดับ top ก็คง ออกกำลังกายเก็บเพชรแล้วมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยร่วง ตายครับ อ่ะเกิดใหม่เลยก็ได้มา คือผมไม่ได้เอาอาวุธที่แบบว่าเหมาะสมกับการต่อสู้มาเท่าไหร่ โจมตีก็เลยเบาๆนะครับผม แล้วก็เน้นอาศัยเดินเล่นเป็นหลักนะครับ ออกกำลังกาย ด่านนี้ไม่มีบอสนะ ทำไมถึงดูแบบศัตรูโหดขึ้นทุกทีเนาะ ใจเราก็คิดว่าเราอยากให้มันมี เอ่อ โหมด co-op กับเพื่อนจริงๆมากกว่านะเพราะแบบนี้ไม่ค่อยรู้จักเขาเนี่ย มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะครับผม น่าจบล็อตนี้ป่าวะ หมดแล้วล่ะล็อตนี้แหละหมดแล้ว เห็นไหมถ้าผมไม่ไปตายกี้นะผมไม่ได้สามดาวเลยเนี่ยอันนี้คือผมรู้สึกได้ว่ามันจะสุดฉากพอดี เลยยอมตายดีกว่านะครับผม เยี่ยมยอดครับผม จริงๆปล่อยให้เขาตีไปก็ได้นะแล้วเราก็คุยเล่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เอานะร่วมช่วยเขานิดนึง นะครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ก็ไม่ได้แจกของอะไรพิเศษเนาะนะครับผมก็จบไปแล้วครับ กับการรีวิวแทบทุกอย่างที่ อ่าน่าจะได้ในเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรก็คอยติดตามชมกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ